สวัสดีค่ะ ออยนะคะ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การต่อพาสปอร์ตให้ฟังก็คือพาสปอร์ตของออยเนี่ยจะหมดอายุในปี 2023 ก็เลยจะไปต่อพาสปอร์ตเอาไว้เป็นพาสปอร์ต 10 ปี แล้วก็ตอนนี้ที่ไทยอ่ะมันมีทำพาสปอร์ต 5 ปีกับ 10 ปีแล้วก็เลยเลือกที่จะทำ 10 ปีก็คือทำยาวๆไปเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ขั้นตอนการทำพาสปอร์ตมีอะไรบ้างนะคะ เราจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อนะคะ ก็คือว่ามีเอกสารอะไรบ้าง แล้วก็ขั้นตอนการทำพาสปอร์ตมีอะไร เอกสารมีอะไรบ้าง ก็คือที่จะต้องเตรียมก็คือมีบัตรประชาชน หนังสือเดินทางเล่มเก่า เพราะว่าหนังสือเดินทางเล่มเก่าของเรายังไม่หมดอายุนะคะ ต้องเอาไปให้พนักงานยกเลิก เพื่อที่จะได้เล่มใหม่มา แล้วก็มีเงินก็คือแล้วแต่ว่าเราจะทำ5ปีหรือว่าทำ10ปี ถ้าทำ5ปีเนี่ยก็จะเป็นค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าทำ10 ปีจะค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1,500 บาท แล้วก็จะมีส่วนต่างเรื่องค่าไปรษณีย์ เพราะว่ามันจะมี2กรณีก็คือ 1 เราไปรับเองที่สำนักงานกับ 2 พนักงานจะส่งมาให้เราที่บ้าน ซึ่งค่าธรรมเนียมตรงนี้จะอยู่ที่ 40 บาท นะคะ ส่วนขั้นตอนการทำพาสปอร์ตของเรานะคะ เราจะจองคิวในระบบออนไลน์ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่เราจองคิวเอาไว้ให้ ในลิงก์เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำที่ไหน วันไหนกี่โมงนะคะ ซึ่งการเลือกเวลาเนี่ยเราควรจะไปก่อนเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง ซึ่งในเว็บก็จะมีเขียนระบุไว้แล้วว่าควรไปก่อนเวลาอย่างน้อย ก่อนเวลานัดอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เราไปถึงเราสามารถแจ้งพนักงานได้เลยว่ามาต่อพาสปอร์ตลงคิวลงทะเบียนออนไลน์ไว้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พนักงานอ่ะจะให้หนังสือยื่นคำร้องก็คือเป็นกระดาษ1ใบมาให้เรากรอกข้อมูล กรอกข้อมูลก็ไม่เยอะมากก็คือกรอกข้อมูลทั่วไปเลยเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นที่อยู่ตามบัตรประชาชนก็สามารถติ๊กได้เลยว่าที่อยู่ตามบัตรประชาชนที่อยู่ที่จะให้ส่งไปที่อยู่ที่จะให้ส่งพาสปอร์ตไปก็ติ๊กได้เลย แล้วก็ จะได้บัตรคิวมา แล้วก็จะนั่งรอคิวนะคะ เวลาถึงคิวก็สามารถเดินเข้าไปได้เลย จะมีแบบ ชื่อแล้วก็คิวขึ้นให้ขึ้นเรียกเราว่าถึงคิวเราแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ ขั้นตอน ในการถ่ายรูปทำพาสปอร์ตก็ไม่ได้มีอะไรมากจะมีพนักงานบอกเราว่าต้องนั่งยังไงนั่งตะแคงหัวซ้ายขวายังไง ส่วนของออยก็คือออยไม่ได้ถอดต่างหูนะคะ ก็คือใส่ถ่ายหมดเลยสร้อยต่างหูก็คือ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ทุกที่เหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่ที่ออยทำก็คือไม่ต้องถอดต่างหูกับสร้อยคอ แล้วก็ พอถ่าย รูปเสร็จเรียบร้อยก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือทุกนิ้วเลยสแกนลายนิ้วมือ แล้วก็มีการเซ็นชื่อที่พาสปอร์ตแล้วสามารถเซ็นชื่อได้ทั้งชื่อภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เล่มเก่าของออยเนี่ยออยจะเซ็นเป็นภาษาไทย แล้วก็เล่มใหม่ก็เซ็นเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปอะไรเสร็จเรียบร้อยก็ออกไปชำระเงินก็จะได้ใบเสร็จชำระเงินก็จะได้ใบเสร็จชำระเงินมา แล้วพนักงานก็จะแจ้งเราว่าจะส่งหนังสือเดินทางมาให้เราภายใน 7 วันหลังจากนี้ค่ะ หลังจากที่วันที่เราไปทำ7วัน ของออยรอประมาณวัน2วันก็คือได้แล้วไม่ได้รอนานอะไรเลย อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดด้วยหรือเปล่า แบบกระบวนการการทำงานอะไรมันก็เลยเร็วขึ้นค่ะ สรุปก็ขั้นตอนทุกอย่างก็มีแค่นี้เลย ไม่ได้ยากอะไรมากมาย ส่วนใครสงสัยอะไรยังไง สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่า DM ไปถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมก็คือให้เราพกหนังสือเดินทางทั้ง2เล่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางไปไหนอย่างเงี้ยให้เราพกไปทั้ง2เล่มเลย สมมติว่าเล่มเก่าอย่างเงี้ยวีซ่าของทุกคนยังไม่หมด ทุกคนต้องเอาเล่มเก่าไปด้วย เพราะว่าวีซ่ายังอยู่ในเล่มเก่า สรุปคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็แค่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ไว้เจอกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบาย